กันเครื่อง
มันก็ครบไปเลย เนี่ย ไอ้เดียวมันเล่น
เอา ไอ้ยิงเสือหล่น
ห้ามหล่น กำไม้ละห้ามหล่น เดี๋ยว
หล่นอย่างนี้อะ ผมจะเอาคนเดียวน่ะ
หายางมัดถุงละ
ยัง ยัง ยัง
ไอ้ไปก่อนเลย
เดี๋ยว เอาไว้ทิ้งแล้ว ก็ถือไป
เอา
ไป
มันเอาออกแบบก็ได้นะ
เออ ที่ผมก็เดินไป เดี๋ยวอย่าเอาอันนั้นไป
เนี่ย มันมาเอา จ้องไปไหนนี่
เดี๋ยวอย่าเอานั้นไป
นี่
อ่ะ ถ้าวิว เราจะเอาไว้เรื่องราด สินค้าขนม
ก็เดี๋ยวก็มาเก็บ เออ จู จู ปกติน้องตรงนี้
เนี่ย
มด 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 เนี่ยมันแน่นจะคบสู่เขานะ
บ่คบ มันเป๋นมด มันเป๋นมดเลี้ยง บ่ใจ้มดธรรมดา เนี่ยตั๋วก๋าน
วิว วิว ไปเอาหมวกมาหื้อน้องมาดิ ไปแอ่วหาแม่หนึ่ง
เออ
ไปเอาหมวกมาหื้อน้องมา
บ่ต้อง ไอ้วิวก็ ไอ้วิวจะไปตวยกั๋น
ก็เอาหมวกมาหื้อน้องก่อน แม่จะไปตวยนะ เอาจ้องมาตวย
เอาจ้องนี่หยังมาแหลงล่ะ
เออ ก๋างค่ะ เอาจ้องก็ได้ สวัสดีครับ จ้องมีนี่ก่อ
วันนี้ผมจะมารีวิวเสนอเครื่องเจาะน้ำมันขุดหิน ใช้ได้ มีประโยชน์ นี่เจาะอะไรก็ได้ เจาะหินก็ไม่ได้ครับ สุดยอดมากเลยครับ
ไอ้วิวจ้องเอา วิว วิว จ้องเอา วิว
บ๊ายบายนะ
<laughs> นั้นเดียวอะ ไม่ใช่ เฮาใส่นั่นบ่ ตี้ฮัดแอวบ่ เฮาไปออยออยบ่ ออยออยหานึ่งบ่ ไปอ่ะ ออยออยหานึ่งบ่ บ่ปอนะ ปอแม่ให้น้องย้ำเนาะ ก็
แล้วก็หมุน ให้มันสตาร์ทบัดนี้ ลองมาเต็กเขาบอก ฝ่าเนี่ย ก็มาเยี่ยคนเดียวเหรอ เอาไม้มา
จ้ะ เออ เออ โอ้ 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 นี่